กันดั้มฮีโร่ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกันดั้มตัวหนึ่งแล้วกัน อาจจะไม่ใช่พระเอกหรอก แต่ว่าเป็นกันดั้มที่มีการออกแบบที่น่าจดจำมากๆ ในเวลานั้นนะฮะที่มันมีการออกฉายออกไปเนี่ยถือว่าเป็นกันดั้มตัวแรกสุดเลยที่มีการออกแบบหน้าตาแบบนี้ออกมา เมื่อพ่วงด้วย character ของนักบินที่มีความห้าวนิดๆ มีความเบียวหน่อยๆ มันก็ทำให้บทบาทและความโดดเด่นถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่พระเอกอย่างที่ผมว่านะฮะ แต่ด้วยอะไรที่มันพูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันก็ทำให้ความเด่นของมันเนี่ยแทบจะตามพระเอกแบบติดๆตูดเลยนะฮะกับกันดั้ม DEATHSCYTHE และ GUNDAM DEATHSCYTHE HELL เทพแห่งความตาย มาแล้วเพื่อน
คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง TPG กับช่วง Gundam Hero ครับ Gundam Hero วันนี้เรามาอยู่กับประวัติของ DEATHSCYTHE Set ครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบกัน และอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นคุยกันสนุกๆนะครับและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนค่ากาแฟให้กับช่อง TPG เรามีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมาก่อนณที่นี้ด้วยนะครับ หากวิดีโอในวันนี้มีข้อผิดพลาดทางด้านข้อมูลตรงไหนผมต้องขออภัยมาก่อนณที่นี้ด้วยนะครับแต่ข้อมูลกูไม่ได้มั่วนะ เอ็กซ์ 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 จี ศูนย์ หนึ่ง ดี Gundam DEATHSCYTHE เป็นกันดั้มพระรองละกันจาก New Mobile Report Gundam Wing นักบินก็คือ Duo Maxwell สร้างโดยศาสตราจารย์ G ที่สถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งในกลุ่มโคโลนี แอล สอง กันดั้ม DEATHSCYTHE ปรากฏตัวมาตั้งแต่ episode ที่หนึ่งเลย เป็นเหตุการณ์การบุกโลกพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมายของกันดั้มทั้ง ห้า จากปฏิบัติการเมเทโอ หรือปฏิบัติการดาวตกนั่นเองครับ โดย DEATHSCYTHE ได้เข้าทำการโจมตีโรงงานผลิตลีโอ Mobile Suit Mobile Suit นะฮะ ไม่ใช่น้ำแสนอร่อยลีโอของสหพันธ์นั่นเองครับ โดยที่ตัว DEATHSCYTHE ไม่ถูกตรวจจับกว่าจะรู้ตัวว่าถูกโจมตี ก็คือ DEATHSCYTHE ได้ทำการโจมตีไปแล้วยังไงล่ะบทบาทของ DEATHSCYTHE ช่วงแรกมันก็คือการไล่เดินหน้าทำลายโรงงานและโกดังมากกว่า ที่จะไปบุกถล่มฐานทัพของศัตรูแบบตรงๆ แบบนักบินกันดั้มคนอื่นๆ อีกทั้งการบุกของ DEATHSCYTHE ยังแทบจะตรวจจับไม่ได้อีกด้วย นอกจากนี้ตัว DEATHSCYTHE และดูโอแม็กซ์เวลยังมีบทบาทในการเข้าไปกู้หุ่นกันดั้มวิงที่นอนแอ่งแมงอยู่ก้นทะเลอีกด้วยครับ โดยได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มสวีเปอร์นำทีมโดยนายไมค์โฮวาร์ดซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำการเก็บกู้ซากและยังซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องจักรได้อีกด้วย ประวัติแบบสั้นๆของนายดูโอแม็กซ์เวลล์ดูโอนะครับเป็นเพียงเด็กกำพร้าคนหนึ่งในอาณานิคม วี ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่ ของกลุ่มโคโลนี แอล สอง ชื่อดูโอของนายดูโอนี้นะฮะได้มาจากในปี เอ ซี หนึ่งแปดเจ็ด โดยที่ดูโอตอนนั้นเนี่ยก็ได้ไปรวมกลุ่มกับกลุ่มเด็กกำพร้านะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวดูโอเนี่ยจะเข้าขากับหัวหน้าแก๊งโซโลเป็นอย่างมากแต่ในภายหลังนะครับโซโลก็เลยเรียกดูโอว่าดูโอนั่นเองถ้าเราไปด้วยกันเราเป็นดูโอในเวลาต่อมาโซโลก็ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคร้ายโดยที่ตัวดูโอก็พยายามที่จะเข้าไปขโมยยาจากสหพันธ์เพื่อช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันสุดท้ายนะครับดูโอก็ได้แจกจ่ายยาให้คนอื่นๆแล้วก็ได้รับชื่อดูโอมานั่นเองหลังจากเวลานั้นนะฮะดูโอก็ได้รับการอุปการะโดยบาทหลวงแม็กซ์เวลล์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีคนเอาดูโอไปอุปการะนะฮะแต่ว่าส่งคืนมาโดยบาทหลวงแม็กซ์เวลล์แล้วก็ซิสเตอร์เฮเลนก็ได้ทำการอุปการะดูโอโดยที่พยายามที่จะสอนสั่งเกี่ยวกับความเชื่อด้านศาสนาให้ดูโอแต่ทว่าพระเจ้าเพียงอย่างเดียวที่ดูโอเชื่อนั่นก็คือเทพเจ้าแห่งความตาย แต่ด้วยไฟแห่งความขัดแย้งนะฮะในเวลาต่อมาทำให้โบสถ์ทั้งบาทหลวงแม็กซ์เวลล์แล้วก็ซิสเตอร์เฮเลนเนี่ยก็ได้จากดูโอไปอีกทีเนื่องจากในช่วงเวลานั้นนะครับได้มีข้อตกลงนะว่าหากดูโอเนี่ยสามารถขโมยหุ่นจากสหพันธ์นำมาให้กลุ่มกบฏที่เข้ามาหลบภัยในโบสถ์ได้เนี่ยกลุ่มกบฏพวกนี้ก็จะยอมถอยออกไปจากโบสถ์นะฮะแต่นั่นแหละครับสุดท้ายก็เหลือมาแค่ดูโอแม็กซ์เวลล์เพียงคนเดียวเพราะว่าโบสถ์ได้ถูกทำลายไปซะก่อนซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะฮะดูโอก็ได้นำเอานามสกุลแม็กซ์เวลล์ของบาทหลวงที่ได้อุปการะมาใช้ทำให้ดูโอเนี่ยกลายเป็นนายดูโอแม็กซ์เวลล์อย่างที่เรารู้จักนั่นเองต่อมานะฮะดูโอแม็กซ์เวลล์เนี่ยได้เข้าร่วมกับกลุ่มสวีเปอร์และได้รับเลือกเป็นนักบินกันดั้มในเวลาต่อมาเนื้อหาหลังจากส่วนนี้นะครับอยากให้ท่านสมาชิกเนี่ยไปหาดูใน Mobile Suit Gundam Wing Endless Waltz นะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ดูโอเนี่ยได้รับรู้ถึงแผนการที่แท้จริงของปฏิบัติการเมเทโอและได้ทำการเตรียมการที่จะทำลายกันดั้มเดซไซแต่ทว่า Professor G เนี่ยได้ขอร้องเอาไว้นะครับแล้วก็ได้ยกหุ่นเดซไซให้กับดูโอไปเลยแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำเนื้อหาหลังจากส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น episode ที่หนึ่งนั่นเองครับ ดูโอในช่วงแรกนอกจากจะเป็นคนงมเอา Gundam Wing ขึ้นมาได้จากเขตทะเลน้ำลึกตัวนักบินอย่างฮีโร่ยุยเองดูโอก็ช่วยออกมาได้เหมือนกันคนดีขนาดนี้นะครับแต่กลับถูกฮีโร่พระเอกของเรื่องขโมยอะไหล่จนหุ่นเดซไซใช้งานไม่ได้ไปพักหนึ่งเลยแม่มันน่าเจ็บใจจริงๆแต่ถึงแบบนั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงช่วยกันต่อสู้จนไปถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาเนี่ยหลงกลลวงของ ออส หรือ Organization of Zodiac กลุ่มตัวร้ายในเรื่องนั่นแหละครับฮีโร่เนี่ยได้เข้าไปจัดการผู้นำของสหพันธ์ที่กำลังจะดำเนินการเจรจาสันติภาพระหว่างโลกกับอวกาศและออสนะฮะก็ใช้จังหวะนั้นในการปฏิวัติต่อสหพันธ์ทำให้เรื่องที่มันควรจะจบง่ายๆภายในสิบตอนลากยาวไปจนถึงสี่สิบเก้าตอนนั่นเองครับ ความสูงของกันดั้ม Deathscythe อยู่ที่ สิบหกจุดสาม เมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ตัน ถือว่าน้ำหนักเนี่ยเบากว่ารถหกล้อใหญ่อีกนะครับเนี่ย เกราะของกันดั้มตัวนี้ก็จะเป็น Gundarium Alloy ครับ ความสามารถที่ถือว่าพิเศษที่สุดของ Deathscythe ก็คือ Hyper Jammer อุปกรณ์ที่แพ็คหลัง ซึ่งจะทำการปล่อยอนุภาคเพื่อก่อกวนเรดาร์และกล้องของศัตรู ทำให้ Deathscythe ไม่สามารถถูกตรวจจับและมองเห็นด้วยกล้อง ราวกับว่าหายตัวไปได้นั่นเอง ซึ่งนอกจากจะได้เปรียบมากๆในการรบ ระบบ Hyper Jammer ยังทำให้ศัตรูเสียขวัญหนักมากอีกด้วย Deathscythe เป็นกันดั้มที่มีความเร็วมากที่สุดในกันดั้มทั้งหมดของปฏิบัติการเมเทโอ และแน่นอนกันดั้มทุกตัวในซีรีส์ของ Gundam Wing เนี่ยก็จะมี สอง ดีไซน์ นั่นก็คือ ที วี ซีรีส์และ Endless Waltz Manga ในส่วนของ Deathscythe ก็เช่นกัน ซึ่งตรงนี้นะผมจะขอโม้ในส่วนของฉบับ ที วี ซีรีส์ไปก่อน โดยทั้งสองดีไซน์จะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่ที่มันเหมือนกันเลยก็คือแนวคิดการดีไซน์ที่จะออกไปทางยมทูตและแน่นอนภาพจำของกันดั้มตัวนี้ก็คือเคียวขนาดยักษ์ Beam Scythe เคียว beam ที่โคตรทรงพลัง ดุดัน เป็นทั้งภาพจำและเครื่องหมายการค้าของกันดั้มตัวนี้ เมื่อไม่ได้ใช้งานตัวด้ามจับสามารถพับให้สั้นลงได้ และเก็บไว้ที่กระโปรงด้านหลัง ตัว beam blade สามารถปรับรูปร่างและพลังทำลายได้ ในการฟันนั้นฮะความร้อนและสนามแม่เหล็กของ beam ที่มหาศาล สามารถโชว์ skill การละลายตัดเป้าหมายได้ตั้งแต่ยังไม่สัมผัสถูกตัว beam เลยด้วยซ้ำ และด้วยมันเป็นอาวุธที่มีด้ามจับยาว ทำให้ Deathscythe สามารถโชว์ skill การปะทะผ่าศัตรูออกเป็นสองท่อนได้ทีละหลายๆตัวพร้อมกัน ภายในการฟันแค่ครั้งเดียว อีกทั้งยังเป็น beam ที่ใช้ได้ดีอยู่ แม้ว่า Deathscythe จะอยู่ในก้นทะเลก็ตาม ตรงจุดปล่อย beam สามารถหมุนปรับองศาได้เหมือนกันนะครับ Buster Shield โล่อันน้อยๆที่เป็นได้มากกว่าเครื่องป้องกัน โดยมันสามารถกางใบดาบสองเล่มออกมาจากตัวโล่ และปล่อย beam blade ออกมาจากตรงกลาง ตรงที่ใบดาบมันแหวกออกมานั่นแหละ ยังไม่พอ เพื่อเป็นการโชว์ skill การปะทะสุดเท่ Buster Shield มีท่อขับดันที่ด้านหลัง ทำให้ Deathscythe สามารถเปิดทุกอย่างที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ของโล่นะฮะ และยิงโล่ทิ้งใส่ศัตรูได้ ยิงทิ้งอีกๆนะครับ ยิงแล้วยิงเลย เปิดอาวุธทั้งหมดนั้น และยิงมันไม่ลอยกลับมานะครับท่านสมาชิกคือโล่หายไปเลยอะ Deathscythe หลักๆ อาวุธที่เราเห็นใช้บ่อยๆ ก็จะประมาณนี้ฮะ โดยอาวุธที่เหลือเราอาจจะต้องเรียกได้ว่าแทบไม่เห็นเลยหรือเปล่า แต่ที่ผมเคยดูมาไม่สังเกตเลยว่ามันเคยใช้นะฮะ เอาเป็นว่ามันมีก็แล้วกัน Vulcan Gun ปืนกลที่ส่วนหัว อาวุธคู่แฟรนไชส์เน้นยิงตอด และจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู Machine Cannon ปืนใหญ่หนึ่งคู่ที่ไหล่ ถ้าถามว่าแรงไหม มันก็แรงมากพอที่จะระเบิดทำลาย mobile suit เกราะเบาได้แบบสบายๆฮะ ถ้าไม่นับปืนใหญ่ที่ Deathscythe เคยลักขโมยมายิงใส่พวกออสใน episode ที่ สิบเอ็ด ก็ถือว่าในส่วนของอาวุธของ Deathscythe มันหมดแล้วฮะสำหรับเวอร์ชัน ที วี ซีรีส์ Deathscythe ในฉบับของ Endless Waltz สเปคโดยรวมก็จะเหมือนๆไงครับ แตกต่างกันนิดหน่อยด้านอาวุธ Beam Scythe ก็จะเหมือนกันเลย แต่จะไม่มีฟีเจอร์ด้านการพับ ส่วนตัวปล่อยลำแสงก็ไม่ถูกระบุว่าสามารถปรับความแรงและเปลี่ยนรูปร่าง beam ได้ ดูจากดีไซน์มันก็ไม่น่าจะหมุนเปลี่ยนองศาได้เช่นกัน ในเวลาที่ไม่ใช่งานตัว Beam Scythe มันจะถูกเก็บไว้ที่แพ็คด้านหลังตรงๆเลยครับ ไม่มีการพับใดๆ Buster Shield ฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกันเลยกับเวอร์ชัน ที วี Series แต่ลักษณะการดีไซน์มันก็จะแตกต่างกัน Machine Cannon ในเวอร์ชัน Endless Waltz นะฮะจะไม่มีการระบุว่ามีอาวุธชิ้นนี้ แต่ในส่วนของดีไซน์ในตำแหน่งเดียวกันมีนะครับ ผมถือว่ามันมีก็แล้วกัน นอกจากนี้ความพิเศษในเวอร์ชันนี้ก็คือมีการติดตั้ง Lucet Equipment หรือ Lucet Unit ก็ปีกนี่แหละครับท่านสมาชิก อุปกรณ์นี้ทำให้ DEATHSCYTHE เวอร์ชัน Endless Waltz สามารถบินได้บนชั้นบรรยากาศแบบเดียวกันกับตัว Gundam Wing โดย DEATHSCYTHE ในทุกเวอร์ชันหรือกันดั้มในปฏิบัติการเมเทโอทั้ง ห้า เครื่อง ล้วนมีการติดตั้งระเบิดทำลายตัวเอง กรณีที่นักบินเข้าตาจนไม่สามารถปกป้องหุ่นได้ต่อไป หรือกระทั่งใช้เพื่อเป็นอาวุธสุดท้ายในการทำลายศัตรู ระบบนี้นะฮะได้รับการออกแบบมาให้overload ระบบไฟฟ้า และมีพลังระเบิดมากพอที่จะสามารถทำลายบล็อกเมืองได้หลายแห่งในการระเบิดเพียงแค่ครั้งเดียว ระเบิดแรงขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่ามีนักบินคนหนึ่งรอดมาได้ไงอะนะ หลังจากการปฏิวัติของออส เวลาหลังจากนั้นไม่นานออสก็ได้เริ่มวางแผนในการเข้ายึดครองชาวโคโลนี โดยทำการปลดแอกพวกเขานะจากกองกำลังของสหพันธ์ที่เหลือในอวกาศ และใช้การทูตเพื่อซื้อใจ แน่นอนฮะออสไม่ได้หวังดีกับชาวโคโลนีแน่นอน นั่นก็ทำให้เหล่ากันดั้มทั้ง ห้า ที่อยู่บนโลกต้องหาทางในการกลับขึ้นไปที่อวกาศเดซไซเองก็เช่นกัน ด้วยการเสียสละถ่วงเวลาของควอเตอร์และกันดั้มแซนร็อกทำให้ตัวกันดั้มเดซไซกลับไปที่อวกาศได้ โดยด้วยสภาพของหุ่นที่ค่อนข้างจะยับเยิน พลังงานก็เหลือน้อย แถมด้านการใช้งานในปฏิบัติการเมเทโอมันเน้นไปที่การใช้งานบนโลกครับ หลังจากขึ้นมาได้เดซไซก็ดันมาเจอกับทอรัสที่มีระบบโมบิลดอน อันนี้ผมก็ทำไว้แล้วนะฮะในส่วนของทอรัสยังไงก็เข้าไปชมกันได้ในช่วงกันดั้มรับลูกปืนดูโอนะฮะได้ประเมินพลังของหุ่นทอรัสต่ำเกินไป สุดท้ายแขนขวาและเคียวก็ได้ถูกทำลาย เมื่อเข้าตาจนดูโอก็ตัดสินใจที่จะทำการระเบิดตัวเอง แต่อย่างที่ผมบอกไปพลังงานของเดซไซมันน้อยเต็มทีฮะ ในจังหวะที่นายดูโอแม็กซ์เวลกำลังจะกดระเบิดตัวเอง พลังงานของเดซไซมันก็หมดพอดี คือจะระเบิดตัวเองเนี่ยยังทำไม่ได้เลย ทำให้ทั้งคนทั้งหุ่นโดนจับ ถึงดูโอจะได้รับการช่วยเหลือจากฮีโร่ในภายหลังทำให้หนีออกมาได้แต่ทว่าก็ต้องมายืนดูการถ่ายทอดสดการทำลายหุ่นเดซไซโชว์ประชาชนในโคโลนีเพื่อข่มขวัญทำให้ดูโอเสียใจหนักมาก และใช่ฮะกันดั้มเดซไซพังไปแล้ว ไม่นะยังไม่รู้ ในอวกาศอันมืดมิดที่เดซไซถูกยิงทำลายไปนะฮะ ไม่ไกลกันมากที่ฐานทัพบนดวงจันทร์เหล่านักวิทยาศาสตร์ทั้งห้านะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกจับกุมนะฮะ แล้วก็ถูกสั่งให้พัฒนา mobile suit รุ่นใหม่ให้กับออส คือตอนนี้เนี่ยเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็อยู่ที่ฐานทัพออสบนดวงจันทร์ พวกเขานะฮะได้แอบเอาเศษซากนะของหุ่นเดซไซและก็กันดั้มเฉินหลงเพื่อซ่อมแซม เก่งชิบหาย ซ่อมหุ่นฝ่ายตัวเองในฐานทัพฝ่ายศัตรูนี่พวกเขาไม่ธรรมดาเลยนะฮะเหล่านักวิทยาศาสตร์พวกนี้ จากแผนอันโคตรอัจฉริยะของนักวิทยาศาสตร์ทั้งห้านะ ผลจากการซ่อมแซมหุ่นทั้งสองตัว โดยเฉพาะกับเดซไซในเวลาต่อมาก็กำเนิดมาเป็น เอ็กซ์ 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 จี ศูนย์ หนึ่ง ดี สอง กันดั้มเดซไซ Hell รุ่นอัปเกรดของกันดั้มเดซไซนอกจากจะใช้สู้ในอวกาศได้โหดแล้ว ยังมีการปรับปรุงหุ่นโดยรวมให้โหดขึ้นมากอีกด้วย ส่วนสูงอยู่ที่ สิบหกจุดสาม เมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ด จุดสี่ ตัน เคียวใหม่แกะกล่องของ DEATHSCYTHE HELL Twin Beam Scythe ตามชื่อครับ เคียวบีมรุ่นใหม่นี้มีตัวปล่อยบีมถึง สอง จุด นอกจากนี้ที่ด้านหลังตัวปล่อยบีมจะมีท่อขับดันเล็กๆ เพื่อเพิ่มอำนาจในการเหวี่ยงเคียวบีมให้รวดเร็วและรุนแรงขึ้นนั่นเอง การโชว์ skill การปะทะด้วย Twin Beam Scythe ทำให้ DEATHSCYTHE HELL เป็นเครื่องจักรที่สยดสยองที่สุดในสนามรบ Buster Shield โล่ใหม่ที่มีการอัปเกรดดีไซน์ให้เป็นทรงของโลงศพโคตรเท่ เพิ่มท่อขับดันด้านหลังเป็น สอง ชุด ส่วนปลายจะมีใบดาบและอาวุธที่เหมือนลิ่มอีกชั้นหนึ่งจากโล่ ตัวดาบเนี่ยมันสามารถกางออกและปล่อย beam blade ตรงกลางได้เหมือนเดิม เมื่อมีการยิงโล่ออกไปโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้น ท่อขับดันที่ถูกเพิ่มขึ้นมาทำให้การโจมตีด้วยโล่นั้นทรงพลังตามขึ้นไปด้วย ถึงขนาดสามารถต่อต้านการยิงจาก Twin Buster Rifle ของ Wing Zero ได้ และแน่นอนครับมันเก็บกลับมาไม่ได้เหมือนเดิม Vulcan Gun อาวุธส่วนนี้ยังมีเหมือนเดิม แต่ Machine Cannon ไม่มี ถูกเอาออกและแทนที่ด้วย Active Cloak Active Cloak เรียกมันว่าผ้าคลุม แต่มันก็คือเกราะที่ถูกกางออกไปได้เหมือนปีกนั่นแหละครับ โดยจะถูกติดตั้งไว้ที่ไหล่ หมุนเปิดปิดได้ สอง ชิ้นที่ด้านหน้า และอีก สอง ชิ้นที่ด้านหลัง เวลาที่กางปีกจะเพิ่มความคล่องตัวอย่างมหาศาลให้กับ DEATHSCYTHE HELL เมื่อปิด ปีกจะมาประกบกันพอดี เหมือนกับชุดคลุมเลยครับ มีคุณสมบัติทั้งป้องกันและปกปิดตัวตน จะมีเครื่องกำเนิดสนามพลัง สี่ ตัว ทำงานคล้ายกันกับของ Planet Defensor ของ Mercurius สนามพลังที่สร้างขึ้นมานั้นมันแข็งแกร่งมากครับ พอที่จะสามารถสกัดกั้นการยิงจากปืนใหญ่ลำแสงของ วาย เอ หรือ Virgo ก็ได้ ตัวผิวของเกราะผ้าคลุมมาพร้อมกับการเคลือบ Anti Beam Active Cloak เพื่อการป้องกันที่ดีขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลจากที่ผมหาข้อมูลมาทั้งจากวิกิตัวละคร วิกิของเกมรวมถึงคำอธิบายข้างกล่องที่มากับของเล่นทำให้ผมพอจะประติดประต่อได้ว่าทั้งหมดเนี่ยฮะเมื่อมีการปิดลงของ Active Cloak ก็จะสามารถป้องกันแสงที่เข้ามาทำให้หายตัวไปได้โดยสมบูรณ์ เมื่อรวมกับ Hyper Jammer และ Rip Jammer ที่หน้าอกที่เหมือนกับกระดูกซี่โครงนี่แหละฮะมันเป็นตัวขยายอนุภาค Hyper Jammer ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเฉพาะใน DEATHSCYTHE HELL ทำให้หายตัวเรดาร์กล้องก็จับไม่ได้ แถมจะมองด้วยตาเปล่า ทีนี้ก็ไม่น่าจะเห็นด้วย จะมีก็แต่การสัมผัสเท่านั้นที่พอจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของ DEATHSCYTHE HELL ในส่วนของเวอร์ชัน Endless Waltz จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดด้านดีไซน์ครับ และมีการเปลี่ยนแปลง detail ของอุปกรณ์เล็กน้อย แต่ของที่มีอยู่คุณสมบัติมันก็แทบจะไม่ต่างกัน Beam Scissor ผมก็สงสัยเหมือนกันครับในเวอร์ชันนี้เคียวบีมถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Beam Scissor แทน เราน่าจะเรียกมันว่ากันดั้ม Death Scissor ได้ไหมนะ แต่ก็นั่นแหละครับ การอัปเกรดอาวุธเวอร์ชันนี้มันแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกับแบบเดิมของ Deathscythe เลย แต่อัปเกรดลำแสงตัวบีมให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีพลังทำลายที่มากขึ้น เวอร์ชันนี้ไม่มี Buster Shield แต่จะแทนที่ด้วยโล่ขนาดเล็กกว่าเดิมที่แขนทั้งสองข้างแทน การดีไซน์เราจะไม่เห็นตัวปล่อย Hyper Jammer อีกแล้ว แต่มันยังมีอยู่และไม่มีส่วนของ Rip Jammer อีกด้วยตัว Active Cloak ของ DEATHSCYTHE HELL ในเวอร์ชันนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันจ้าบครับ ปีกขนาดใหญ่ที่ด้านหลังลักษณะเหมือนค้างคาว มันกว้างพอที่จะสามารถปิดมาที่ด้านหน้าได้ ส่วนด้านคุณสมบัติความสามารถต่างๆ คือมันก็เหมือนกัน จุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับของเวอร์ชั่นในส่วนของ Endless Waltz ทั้ง DEATHSCYTHE แล้วก็ DEATHSCYTHE HELL เนี่ย มันจะมีดีไซน์ช่วงเท้าอ่ะนะฮะ มันจะมีแฉกยื่นออกมาจากตัวเท้าด้านบนทั้ง สองเวอร์ชันเลยนะครับอืมคือมันก็เท่นะในส่วนของ Endless Waltz เวอร์ชันฉากแรกของ DEATHSCYTHE HELL เป็นเหตุการณ์การตีกันภายในของออสนะฮะ ระหว่างกลุ่มนิยมเทรสและฝั่งมูลนิธิโรมเฟลเลอร์ ดูโอได้ใช้จังหวะความวุ่นวายนี้ และขับกันดั้ม DEATHSCYTHE HELL หนีออกไป โดยตอนนั้นนะฮะตัวหุ่นเนี่ยมีความสมบูรณ์เพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ต่อมาดูโอก็สามารถต่อเติมจน DEATHSCYTHE HELL นั้นเสร็จสมบูรณ์ และก็ได้เข้าต่อสู้ร่วมกันกับกลุ่มตัวเอกจนไปถึงตอนจบของซีรีส์ Gundam Wing ครับ ถึงแม้ว่าผมจะพูดถึงระบบพรางตัวเยอะไปสักหน่อย แต่อีกจุดแข็งหนึ่งของกันดั้มตัวนี้ก็คือความคล่องตัวฮะและการโจมตีระยะที่กว้าง แถมยังมีเกราะกันบีมอีกด้วย ซึ่งระหว่างทางนะฮะตัว DEATHSCYTHE HELL เนี่ยในซีรีส์ก็ได้มีการเข้าปะทะกันกับทั้ง Wing Zero Epyon รวมถึงได้ทำลาย Mercurius และ วาย เอ เอ็ด ที่ถูกบังคับโดยคอมพิวเตอร์ที่จำลองการขับของ Hero Yui และ Trova ด้วย Gundam DEATHSCYTHE HELL เนี่ยก็สามารถทำลายได้นะ ถือว่าดุจัดๆหลังจากจบภาคทีวีซีรีส์ในภาค Endless Waltz Duo ได้ส่งกันดั้มของเขาไปที่ดวงอาทิตย์เพื่อทำลาย แต่ทว่าต้องยกเลิกไปก่อน เนื่องจากจำเป็นต้องใช้ DEATHSCYTHE HELL เพื่อสู้ในศึกกับกองทัพสปินคัสตอม และหลังจากนั้นดูโอก็ได้กดระเบิดทำลายหุ่นของเขาทิ้ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าในเวลานี้โลกได้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าสันติภาพ และอาวุธก็ไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะฮะท่านสมาชิกกับข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะ ของกันดั้มในส่วนของ DEATHSCYTHE Set ไม่ว่าจะเป็น DEATHSCYTHE DEATHSCYTHE HELL ทั้งในดีไซน์ของ ที วี Series แล้วก็ Endless Waltz ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดก็จะอยู่ในส่วนของ Gundam Wing ใน ที วี Series แล้วก็ในฉบับของ Endless Waltz ที่เป็นภาค โอ วี เอ ยังไงก็ไปหาชมเอานะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูผมบอกได้เลยว่าเป็นกันดั้มยุค เก้าสิบ ที่สนุกมากๆหุ่นทุกตัวเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้มีอาวุธที่แบบว่าล้ำหรือว่ามีเอฟเฟกต์ที่ตะการตาอะไรขนาดนั้นนะแต่เอาจริงหุ่นพวกนี้มันโกงทุกตัวเลยนะ ส่วนตัวผมนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบ DEATHSCYTHE จริงๆผมก็ชอบกันดั้มทุกตัวแหละใน Wing ทั้ง ห้า ตัวนะ แต่ละตัวเนี่ยล้วนมี character ที่แตกต่างกัน แต่ถ้าพูดถึงตัวนักบินเนี่ยผมชอบดูโอแม็กซ์เวลมากที่สุด เพราะว่าดูโอแม็กซ์เวลเนี่ยดูจะเป็นตัวละครที่มีโทนที่ค่อนข้างที่จะร่าเริงสดใสในแบบของมันนะ ห้าวๆหน่อยนึงอะนะฮะแล้วก็มีความเบียวหน่อยๆด้วย ยิ่งได้การพากย์ไทยของนาตุกนะฮะอารุณีนันทิวาสมาพากย์ตัวดูโอแม็กซ์เวลในส่วนของพากย์ไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าไร้ที่ติละกันด้วยการใช้คำพูดที่ตัวนาตุกใช้แล้วก็น้ำเสียงเนี่ยอย่างช่วงท้ายๆที่มีการพูดว่าเอ้ยเพื่อนอย่าตายนะอะไร ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะครับ อย่างฮีโร่ก็จะดูเย็นชา ตัวว่าก็จะนิ่งๆเย็นชานะฮะ ฟอเตอร์ก็จะดูมีมารยาทหน่อย อย่างอูเฟยก็จะดูยิงๆหน่อย พวกนี้ก็มันก็เป็น character ของเขา แต่ในส่วนตัวผมชอบ character ที่ดูเป็นคนที่แบบห้าวๆแล้วก็ดูแบบทำให้แบบ mood เรื่องมันดูสดใสมากขึ้นอย่างดูโอแม็กซ์เวลมากกว่าครับ
โอ้โถเอ้ยถ้าเป็นลืมฉันได้ไงเล่า โทษเลยนะ ฉันมีธุระ อยู่ช่วยนายไม่ได้ซะแล้วล่ะ ขอตัวก่อนนะเพื่อน
นอกจากนี้ในบทบาทของดูโอเนี่ยก็มันก็ค่อนข้างที่จะเฉลี่ยในส่วนของตัวพระรองได้ค่อนข้างดีในส่วนของกันดั้มวิงแต่ว่าผมรู้สึกว่าดูโอเนี่ยมันกลับเป็นตัวละครที่ได้มีการช่วยเหลือฮีโร่ยุยมากที่สุดตัวหนึ่งเลยรองลงมาก็น่าจะเป็นในส่วนของโทรวาหรือเปล่าเท่าที่ผมได้เคยดูนะแต่เอาเป็นว่าบทบาทเนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่ามันเด่นรองจากตัวฮีโร่ยุยเลยก็ว่าได้ครับในกันดั้มวิงเนี่ยมันจะมีทั้งสองดีไซน์อย่างที่รู้ใช่ไหมฮะคือ ที วี Series กับ เอ แอล เอช Vault แต่สำหรับ DEATHSCYTHE เนี่ยผมชอบ ที วี Series ทั้งสองตัวเลยครับถ้าเป็น DEATHSCYTHE Hell เนี่ย DEATHSCYTHE Hell ของ เอ แอล เอช Vault เนี่ยมันจะดูเท่ใช่ไหมเป็นปีกค้างคาวถูกไหมครับที่ดูตรงข้ามกับ Wing Zero Custom ที่เป็นเหมือนกับเป็นเทวดาอะไรเงี้ยนะเป็นเทพเป็นเทวดาอะไรเงี้ยอันนี้มันอาจจะดูเท่นะครับแล้วก็มองมองดูมันก็จะคล้ายกับสัญลักษณ์ของแบทแมนด้วยนะอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่า ที วี Series เนี่ยผมกลับชอบมากกว่าเพราะว่าในส่วนของ Active Cloak เนี่ยตอนกลางออกมันก็มันก็ดูเท่เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ดูเป็นปีกค้างคาวแต่เวลาที่หุบลงมาเนี่ยฮะมันให้ความรู้สึกเหมือนชุดของบาทหลวงหรือเปล่าโป๊ปอะไรอย่างงี้อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะฮะเหมือนกับว่าเป็นแบบของทางคริสเขานะฮะซึ่งมันจะล้อกับประวัติภูมิหลังของดูโอแล้วก็ชุดที่ตัวดูโอใส่มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับของบาทหลวงด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าผมชอบในส่วนของ ที วี ซีรีส์มากกว่าละกันส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันกับช่วง Gundam Hero DEATHSCYTHE Set คลิป Gundam Hero คลิปหน้าผมจะทำในส่วนของ Gundam อี แซด แปด หรือจะเรียกว่า Gundam Easy ก็ได้ผมขอเรียกมันว่า Gundam Easy แล้วกันจาก Gundam ศูนย์แปด ทีมเป็น Gundam Hero ใน episode ต่อไปและต่อจากตอนนั้นผมก็จะทำในส่วนของ Brave นะฮะเป็น Mobile Suit ตัวหนึ่งที่มีความสำคัญใน Double O The Movie นะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักมาแหละเพราะว่าคนขับก็คือพี่เกรแฮมเอเคอร์นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับช่อง Gundam Hero กับผมคุณอานนท์ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนยังไงก็สามารถสนับสนุนช่อง TPG ได้ด้วยการกด Super Thanks หรือสามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อันนี้ก็สนับสนุนช่องได้เหมือนกันยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ